เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับพบกับ ASSASSI'S CREED VALHALLA นะครับผม ใน part นี้เราต้องเดินทางไป น่าจะไกลมาก เมื่อกี้ผมเห็นพันห้าขอดูแผนที่ทีดิ เดินทางมาที่นี่ ที่ไหน ที่นี่ โอ้โห จากตรงนี้มานี่แล้ว fast travel ไม่ได้ด้วยนะ ไกลมากเลยเดี๋ยว อืม นี่เราอยู่ตรงนี้ จะไปนี่เลยฮะ โอ้โห โคตรไกล ไม่ได้ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ อาจจะต้อง เออ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ขอดูแผนที่นิดนึง จุดนี้คืออะไรอ่ะ เป็นจุดปริศนา นี่ นี่คือปริศนานะครับเนี่ย ผมว่านะ เราต้องหาเวลาไปค้นหา แต่เดี๋ยวขอไป mission ก่อน โอ้โห พันห้า โคตรไกลบอกเลย ไปไกลมาก โอ้ เดี๋ยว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 ตก เดี๋ยวตก เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ สนามซ้อม ตกใจนึกว่าอะไร เฮ้ย มีม้านี่ เอ้ย มีม้าจอดรอเราอยู่ โอเค ขึ้นม้าไปดีกว่า เอ้า อะไรวะ อะไรวะ เอ้า พวกเดียวกันไปโธ่ เดี๋ยวก่อน ม้ามา ไป กดนี้ เอาให้มันวิ่งไปตามทาง ให้มันไปเอง โอเค ไป เออ ขี่ม้าไปก็ดีว่ะ ตามทางเลยครับ นี่มันฉากของ Death Stranding ผสมกับ เอ่อ Ghost of Tsushima นะครับ เพราะว่าผมเห็นหิมะแล้วผมเอียนเลย ตั้งแต่เล่น Death Stranding แล้ว หิมะเยอะมาก แล้วก็เป็นหิมะที่โคตรโหด มีม้าน่าจะใช้เวลาในการเดินทางไม่นาน ค่อยดีหน่อย ถ้าวิ่งมือเปล่าไปนี่ วิ่งเท้าเปล่าไปนี่ไม่ถึงหรอก พันห้าเนี่ย ม้ามีพลังด้วยนะครับ แสดงว่าม้าตายได้ ม้าอาจจะตายได้ เลี้ยว โอ้โห เลี้ยวได้ สวยงาม <laughs> ค่อยๆไปแล้วกัน โอ้โห ทางมันช่างซับซ้อนเหลือเกิน แต่ใกล้ถึงแล้วล่ะ อีกแค่หกร้อยเอง โอ้โห ดูภาพ ดูยิ่งใหญ่มาก ผมชอบฟีลลิ่งของภาคนี้มากเลยนะครับ บรรยากาศ น่าสนใจ ไม่เคยเล่นเกม Assassin's Creed ในบรรยากาศที่มันแตกต่างขนาดนี้มาก่อน ถือว่าน่าสนใจ โอ้ยนกนกเกือบชนนก อีกาอีกา หิมะตกหนาไปหรือเปล่า เฮ้ยมีม้าว่ะมีม้าว่ะม้าใครวะฝั่งนู้น ไปครับ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ หมาจิ้งจอกเหรอ น่าจะใช่ เฮ้ยเฮ้ยสัตว์ เมื่อกี้เหมือนจะมีสัตว์ เฮ้ยเมื่อกี้มันอะไรวะแคมป์เหรอ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เกมนี้ต้องเก็บเวลหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่มั่นใจ <laughs> ไม่ได้สังเกตระบบนี้เลยว่ะคือเล่นมาแบบเรื่อยเปื่อยมากเพราะว่าที่ที่ผ่านมามัน ใช้การ์ดจอตัวเก่าอะมันกระตุกเล่นไม่ค่อยได้ เลยไม่ค่อยได้สังเกตระบบเท่าไหร่ ตอนนี้เล่นลื่นแล้ว ใช้เวลาในการเดินอุ้ยแล้วมันลงน้ำได้เหรอ อ๋อน้ำมันตื้นครับน้ำมันตื้น ตกใจ ที่ไหนวะ ทำไมมันวนไปวนมาล่ะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ทางมันเป็นอย่างนี้มันต้องอ้อมไปครับ โอ้โหมีเลี้ยวด้วยนะเลี้ยว เข้าโค้ง ผมมันวิ่งไปตามเส้นทางอย่างนี้เลยนะ ไม่มีแบบ ทางลัดอะไรไม่มีฮะ โอ้โหมันอ้อมโลกไปเลยนะเนี่ย แต่เราก็ต้องยอมครับเพราะว่ามันไกลแล้วเราก็ ไม่รู้เส้นทางด้วยนะเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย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  อ๋อมีแมวน้ำด้วย มีแมวน้ำโอ้น่ารักเชียว เอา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 เฮ้ยไปไม่ได้แล้ว ต้องข้ามฝั่งแล้วครับ ลงแล้วฮะลง จัม ลงยังไงล่ะ ลงยังไงเดี๋ยว กดอะไรลง อ๋อโอเค ปะโถเอ้ยแล้วทำไงอ่ะ อ๋อนี่ไง เราเลือกใช้ได้นะฮะ เรียกม้า โอเค โอ้นี่ม้าเรา อ๋อโอเคเดี๋ยวก่อนนะ ทำอะไรวะ อ่าเป่าเป่าเป่าแต่เป่าแต่เรียกเรือ โอเครู้เรื่อง รู้เรื่อง ไป เรือมา หนาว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 เย็นเย็นโอเครีบขึ้นด่วน โอ้โห ไป ขับเรือ ไปฝั่งนู้น ตรงนู้นแน่เลยครับ ไปฮะ
Run up the sail!
Go Objective โอเค
Strike up a tune.
ไปที่เรา ต้องการจะไป
Pick up from there.
ต้องเรียนรู้ระบบนิดนึงครับ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยเข้าใจปุ่มเท่าไหร่ ขอเวลานิดนึง โอเค ไม่ใช่ที่นี่เหรอ มันเลยไปฮะ มันเลยไป อ๋อ ต้องไปทางนี้ โอ้โห แม่งซับซ้อนว่ะ ไปยากจังเลย เราสามารถเรียกเรือกับเรียกม้าได้ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะเนี่ย เพิ่งจะลองเมื่อกี้เนี่ย สต็อป
Sing us a song.
อ๋อ ให้หยุด หยุดร้องเพลงครับ <laughs> โอเค รู้สึกว่าจะต้องไปที่แคมป์ แคมป์ที่มันเก็บ supply ครับ ของท่านเขาเอาไว้ เดอะเขานะครับ ผมไม่รู้ว่ามันออกเสียงว่าอะไรนะ เรียกท่านเขาดีกว่า แต่เหมือนว่าฉายาคือเดอะเขานะ ไม่แน่ใจ น่าจะใช่ สำหรับเก็บเสบียง น่าต้องเป็นการไปขโมยเสบียงหรือไปทำลายเสบียงแน่นะภารกิจนี้ เลี้ยว โอ้โห เรือ สุดยอด ระบบควบคุมเรือ ง่ายจังเลย แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ พูดข้างหน้านี่ไง อ๋อ นี่ไง ผมว่าข้างหน้านั่นใช่แน่ รอมาเลี้ยวก่อน เลี้ยว ป๊าบ นี่ไง
Save it for later. Less sails.
โอเค เข้าไปจอดเรือได้ไหม เอ้า เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง จอดเรือยังไงวะ เอ
More sail!
กลางกลาง เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้บ้า นี่มันแอเรียอันตราย โอเค ลงก่อน เรา เราออกแค่นี้ก่อน เฮ้ย มันจะว่าอะไรเราไหม เรารีบออกก่อนดีกว่าวะ แป๊บนึง เดี๋ยวมันเห็นว่ะ ออกก่อน ออกก่อน ก่อน ใจเย็น ใจเย็น เหมือนมันจะเห็นโอเค โอเคโอเค อ่ะ เรียบร้อยเราจะต้องไปทางนู้น อ๋อโอเคเอาใหม่ โอเคไปเผา supply ของพวกมัน มาที่นี่เหรอ เอาแล้วครับ เปิดสงครามโอ้โหเอาเลยเหรอ ไป ลุยครับ อุ้ยไอ้บ้า ช่วยช่วยมันมานี่เออ อยู่ไหนอุ้ย อุ้ย ตายไหมไฟไหม้ไฟไหม้จะตายแล้ว ไม่ตายว่ะ อุ้ยเราเราก็โดนไอ้บ้า ไอ้บ้านี่ยิงธนูใส่ตู เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้น้ำน้ำ โอ้ยเลือดเลือดลดเลือดลดตายตายเอา โดนไฟไหม้แล้วดับยังไงวะ ดับไม่ได้ฮะ บ้าชะมัด ไปโดนไฟไหม้แล้วดับไม่ได้ครับผม เวรตำ ดูผมว่าชุดมันดูอึดอัดว่ะ เอาไม่เอาไม่ เปิดสงคราม ไปได้เรา ปีน มันอยู่ไหนวะ เล็งเลย โอ้ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อน มึงมานี่ อ๋อโอเค กดเครื่องหมายลงเพื่อเลือกเลือกไฟยังไงวะ อ๋อเลือกไฟเอาไว้เผา เผาเสบียงเดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้บ้าเดี๋ยวก่อนนะเอาแม่แม่มาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เผาแม่งด้วยไฟเนี่ยแหละ เรียบร้อยตาย ลุดของสักหน่อย เผาแม่งเลย ดีมาก โอ้โห เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ เก็บไฟแล้วเราไปสู้หน่อย ไหนวะ ไหนวะ มานี่ดิ เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย อันนี้ ช่วย ช่วยครับผม ตาย โอ้โห ภาคนี้มันยกทัพกันดื้อๆเลยฮะ หมดหรือยัง หนึ่ง สอง โอเค หน้าแตก หมดยัง ไหนวะ ซัพพลายอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย มีของว่ะ ไม่ได้ มึง โอเค ล่วง โอเค ไหนวะ ไหนวะ เฮ้ย ไอ้บ้า มานี่ ล่อมัน อุ้ย โดน หนึ่งที มัน ล่อมัน โอ้โห โคตรเก่งเลย ลูกน้องเราโคตรเก่งเลย รูทของอยู่ตรงไหน โล่มา โล่ โล่กันอยู่ โล่กันอยู่ โอเค มานี่ มึง ธนูเหรอ โอเคครับผม เอาลูกธนูมา เฮ้ย ไอ้นั่น ไอ้นั่น ได้ไหม ได้ไหม เดี๋ยวมาช่วย มาช่วย มาดิ โอเค มาช่วยครับผม มีของไหม ไม่มี ไป ทางไหน ตรงนี้มีคนเหรอ ไหนวะ ข้างบน อ้าว มีเหรอ มานี่มา โอ้โห เดี๋ยว ยิง ยิง โดนกู ชิบะหนึ่งปีนเลย มานี่เลย อืม ไอ้มือธนู นี่เรียบร้อย เข้ามาเก็บมือธนู เอาลูกธนูมา มีอะไรให้เราฟาร์มไหม ไม่มีเลยครับ ไป เผาทุกอย่างทิ้งให้หมดเพื่อน ไหน อะไร อะไร ใครเรียก ใครเรียกวะ อยู่ไหนวะ โอ้ย ไม่ได้เดี๋ยว บังไว้ บังไว้ เอาละจังหวะนี้ เข้าไป ล่อมัน เออ เรียบร้อย สับ ตาย ดีมาก รูท ทางไหนต่อวะ ไม่จบเหรอ ไปต่อเหรอ ข้างบนมีอะไร ตรงนั้นมีอะไรด้วย เหมือนจะเป็นมิที่เราต้องไปทำลายนั่นไงเจอแล้ว มานี่
Our wits about us.
รอมัน เมื่อกี้ไม่ทันจะสเตลซะหน่อย โอเค มานี่หนึ่ง สอง กระทืบ อีกทีหนึ่ง โอ้โห สุดยอด อุ้ยระเบิด ไอ้บ้า ระเบิด เดี๋ยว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  เอ้า ยังไงอะเนี่ย เฮ้ย ช่วยกูด้วยดิ ไอ้บ้า
Cast about this land, my friend.
โอ้ย เกือบตาย อ๋อ มีฮิวด้วยว่ะ ไม่รู้ว่าฮิวได้ หมดหรือยังครับ
Have to prepare that.
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ใครแม่งมาเผาไอ้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง หลบหลบ ไหน ใคร ใคร คนไหน เรียบร้อยแล้วเหรอ เรียบร้อยครับ โอ้โห โคตรมั่วเลยฮะ ยัง ยังไม่เป็นอันทำอะไรครับ มั่วมาก พันนี้ เรายึดได้แล้ว แหล่งเสบียงของพวกมัน นี่มา ที่นี่คือ ที่พักของเรา มีอะไรไหม ไม่มีฮะ ดีใจใหญ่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  ดีใจใหญ่เลย สามารถยึดได้ละ โอเค มาข้างล่างหน่อย มีอะไรให้เราเพิ่มเลือดไหมเนี่ย ไม่มีเลยครับ โอ้โห เพิ่มเลือดไม่ได้เลย ฟาร์มอะไรก็ไม่ได้ ไปครับ เราสามารถทำลายที่นี่ได้สำเร็จ ดูซิว่าใครรอเราอยู่ ลูกธนูเก็บมา ในนี้มีอะไรไหม เฮ้ย นี่น่าจะเป็นอาหาร ไม่ใช่ว่ะ ตัง อะไรวะเนี่ย โอ้โห ได้ของมา ดีเหมือนกัน รูทของให้หมดเลย เฮ้ย มีอัพ อัปเกรดด้วย อัปเกรดด้วย อัปเกรดก็มา เดี๋ยวก่อน อัปเดตอะไร อัปเดตสองอย่าง ไอ้นี่ด้วยนะ เอาไหม ลองดู โอเค อัปเดตผ้านะครับ ดีมาก ไม่มีอะไรให้เราได้ เอ๊ะ มันยังเตือน เตือนอยู่ไม่เลิก เดี๋ยวก่อน อาวุธล่ะ ไม่มีแล้วนะครับ ของไม่พอ อ๋อ อัปเดตไม่ได้ละ ไม่เป็นไร ไปครับ น่าจะมีคนรอเราที่ท่าน้ำ คัตซีนเลย
Hail Ravenclan! You reap a bloody harvest.
Who are you, Gester?
นายเป็นใครอ่ะ
Name yourself.
I know his face.
แนะนำตัวด้วย
He met with your father not long ago.
I did indeed.
ฉันจำหน้ามันได้
I am Guthorm,
เอวอจำหน้าได้ครับ
uncle to King Harald of the North. I speak for my nephew when there is need.
This is not King Harald's land. Why does he send warriors so far south?
เป็นเพื่อน กับพระราชานะครับ
You may ask him yourself,
แล้วทำไมต้องพาทหาร มาตอนจบด้วยเนี่ย
my lord.
Thank you, Uncle. And you are Sigurd of the Raven Clan, is that right? Son of the wise King Styrbjörn.
I am. And you are standing on his land, King Harald.
มันเหมือนมันจะมา แย่งผลงานกันเลยอ่ะ
Land we have reclaimed with blood and steel.
That I see, and I honor it, for I have not come to war against you, but for you, at the request of your father.
The canny wolf. Was this the plan he spoke of?
I offer my support. With my warriors, your Raven Clan can take Kjotve's fortress and settle this rivalry for good.
This is good news, Eivor. The Wandering King will tip our fortunes.
อืม โอเค
Any man who wishes to see the end of Kjotve is a friend of mine.
เราต้องเข้า ข้างซีการ์ดนะ ครับ
We thank you, King Harald.
Your trust in me will be repaid.
This blood feud runs deep, King Harald. We welcome your help, but I must lead the charge.
I see. Is this a question of honor?
นี่คือพระราชาเหรอเนี่ย
It is. Many winters ago, Kjotve broke an oath to our fathers. He betrayed a friendly peace and slaughtered many.
I understand. Sigurd Jarl will lead the assault against Kjotve and his clan. Give him full command of my ships and my warriors. When your victory is in hand, Sigurd, find me at Alrekstaðir, and we will celebrate together.
กลับ ได้
Our men will gather at Florli, near the mouth of the fjord northeast of here.
ได้เวลา กลับ
Will you join us?
Hold a moment. You captain our longship, Eivor. Meet us there, and we will claim Kjotve's head for the gods.
Brother, I have waited too many years for this day. When Kjotve stands before us, give me the final blow.
You will have it, Eivor. You deserve it.
Eivor, give us a hand. Harald is generous with his troops. More than I would be.
I cannot fathom his game. He is either a young fool or deceptively wise.
Whatever his reason, I have a good feeling this war is near its end.
ว้าว ที่นี่ต้องให้เอวอช่วยเคลียร์ภารกิจที่นี่ต่อ ทุกคนกลับหมดครับ ตัวละครเยอะมากเลยนะครับเกมนี้ น่าสนใจ เสร็จสิ้นภารกิจในการเข้าไปยึดนะครับผม เข้าไปยึด supply แล้วก็ทำลาย supply เรียบร้อยเรายึดตรงนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปภารกิจต่อไป แต่ว่าเฮ้ย skill point skill point up ว่ะ skill point up ต้องเข้าไปดูหน่อย อยากรู้อยากรู้ สายไหน auto up อืม ผม auto up ดีกว่า ก็ไม่รู้นะว่าจะยังไง โอเค ไปทีละสายแล้วกัน นี่คือสายไหนวะ อ๋อ stealth โอเค สาย stealth ก็ได้ อ่า part นี้เดี๋ยวขอสั้นๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมไปละ สวัสดีครับ